สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand ครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมอยากนำเสนอเรื่องราวของรถต้องรู้กับการทดสอบสมรรถนะของ New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ครับ ครั้งนี้มีตัวละครพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับ คือภรรยาผมเอง กะว่าจะป้ายยาสักหน่อย ตามรับชมให้ได้ครับว่า New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus เนี่ยจะคลิกกับภรรยาผมได้หรือไม่นะฮะคำตอบอยู่ในช่วงเรื่องรถต้องรู้ครับ และสำหรับในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับข่าวสารความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นมากมายในช่วงรอบสัปดาห์นี้นะครับติดตามรับชมกันให้ได้สุดท้ายสำหรับรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ นะครับจะมาพูดกันถึงเรื่องของการขับขี่รถในช่วงหน้าฝนว่าเราต้องขับขี่ยังไงเพื่อความปลอดภัยนะฮะหลังจากที่ดูแลไปที่เรียบร้อยก็การขับขี่นี่แหละครับสุดท้ายเลยเพื่อความปลอดภัยและไม่เกิดอุบัติเหตุต่อการใช้รถใช้ถนนนั่นเองครับติดตามรับชมกันให้ได้ครับในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากพักเบรกโฆษณานะครับเรื่องราวของ New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus กับการป้ายยาภรรยาในครั้งนี้จะสำเร็จไหม รอลุ้นไปด้วยกันครับ
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า
พบมวลอากาศขนาดใหญ่
เดินหน้าออกไปเจอพลังที่ยิ่งใหญ่ แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่งสะท้อนตัวตน
ถึงหอตรวจการพายุผ่านไปแล้ว
Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power
Yes นิสสัน
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
คุณผู้ชมครับวันนี้เข้าสู่การเดินทางนะ ผมอยู่กับ New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ครับ เป็นอีกครั้งที่เรามาอยู่กับรถรุ่นนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยได้ทดลองขับตัวของ New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ ประทับใจหลากหลายเรื่องเลยครับ จนเป็นที่มาของที่ การนำ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus คันนี้นะครับ มาสัมผัสอีกครั้งหนึ่ง ต้องบอกว่า เป็นทริปป้ายยาเมียด้วย เพราะว่าขากลับเดี๋ยวผมจะให้เขาขับกลับ ลองดูว่าตัวไฮบริดครั้งแรกของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ในวันนี้ ใช้งานจริงแบบชีวิตประจำวันจริงๆเลยนะฮะ ออกเดินทางมาก็เส้นทางใช้งานครั้งนี้เนี่ยไปกลับอยู่ประมาณสักสองร้อยกว่าโลเศษๆที่เกริ่นหัวไว้ตั้งแต่แรกจะป้ายยาภรรยาซะหน่อยเพราะเดี๋ยวจะให้เขามาขับแต่ทีนี้เนี่ยผมอธิบายให้ฟังก่อนว่าความเป็นมาของ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus คันนี้เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจมีอะไรเป็นทีเด็ด ขยายความกันเลยครับจากตัวในเรื่องของ Hybrid Plus นะฮะ รถรุ่นนี้นะ เอ็ม จี เนี่ยหรือ Morris Garage แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของจีนนะครับซึ่งเดิมทีอยู่ที่อังกฤษนะแล้วเขาก็ในครั้งนี้ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus เนี่ยเขาไปล่าแต้มไปล่ายอดจำหน่ายจากทางยุโรปมาก่อนนะครับก่อนที่จะมาในไทยนะฮะแล้วก็ส่วนของจีนเองเนี่ยก็ด้วยเช่นเดียวกันรถคันนี้นะครับมีการออกแบบโดย ทีมวิศวกรของทางฝั่งยุโรปเขาซะส่วนใหญ่นะที่มาเป็นเป็นต้นทางของไอเดียต้นทางการออกแบบนะฮะตัวรถนะครับก็เทียบเคียงกับในส่วนของคู่แข่งที่อยู่ในคลาสเดียวกันเนี่ยจะมีอะไรบ้างมียาริสมีตัวของ City มีตัวของ Mazda สองนะฮะแต่ตัวของ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus เนี่ย เขา แก้ในเรื่องของจุดอ่อนต่างๆในรถคลาสนี้ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus เนี่ยนะฮะถือว่ามีห้องโดยสารที่มีขนาดใหญ่ใหญ่ที่สุดใน segment เลยนะครับตัวรถมิติตัวรถเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันกับคู่แข่งใน segment แต่ว่าภายในเนี่ย ได้เปรียบนอกจากในเรื่องของความความกว้างขวางนะฮะมีในเรื่องของ detail ต่างๆเทคโนโลยีอัจฉริยะในเรื่องของคำสั่งเสียงในเรื่องของ เอ ดี เอ เอส นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยมุมมองของภาพกล้องมองหลังมีสามร้อยหกสิบองศามีนะฮะในส่วนของระบบไฮบริดมีการแสดงผลที่หน้าจอมีมาให้คำสั่งเสียงเมื่อกี้พูดถึงไปแล้วมีมานะครับมีการปรับโหมดการขับขี่ได้สามรูปแบบทีนี้ตัวของขุมพลัง มาจากขุมพลังหลัก หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะซึ่งทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วตัวเนี้ยเขา รวมพละกำลังทั้งหมด กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลย แล้วก็ ในส่วนของเอ่อช่วงล่าง ช่วงล่างตรงนี้นะครับ ข้างหน้าแม็กเฟอร์สันข้างหลังเป็น torsion แต่ในส่วนของปีกนก และในส่วนของช่วงล่างหลักที่เป็นเหล็กกล้านะวันนี้เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบของอลูมิเนียมนะฮะเซตเข้าไป feeling มันอารมณ์เหมือนรถแข่งเลยนะ มันค่อนข้างจะฉับไวเวลาควบคุมนะฮะพวงมาลัยจากเดิมที่เคยบอกว่ามันมีการปรับหมวดหมู่ของพวงมาลัยแยกในเรื่อง detail ตรงนี้ได้ ในครั้งนี้เนี่ยนะครับเขามีโหมดการขับขี่ให้เลือก สาม โหมดการขับขี่ด้วยกัน normal eco sport แต่ไม่ได้ลง detail ในการปรับน้ำหนักพวงมาลัยต่างๆ อะไรได้นะฮะ ตรงนี้แล้วก็อย่างนี้เขาบอกว่าแบตเตอรี่ของเขานะ ถ้ากำลังมันเต็มนะครับ สามารถวิ่งในรูปแบบของ อี วี Mode ได้ ระยะทางไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ รับหน้าที่นะครับในการขับจาก ที่พักนะฮะมาที่อัมพวา แล้วอย่างที่บอกไว้เป็นทริปป้ายยาเมีย เดี๋ยวขากลับจะให้แฟนลองขับดูว่าระบบไฮบริดต่างๆ กับรถที่เขาใช้อยู่เนี่ย มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะฮะ ยังไม่บอกราคาภรรยานะ ตอนนี้ผมยังเงียบในเรื่องราคาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปคายในช่วงปลายคลิปอีกทีหนึ่งว่าราคาเท่าไหร่ ภรรยาจะชอบไหม ตัวเล็กที่นั่งข้างหลังก็จะโอเคกับ พื้นที่ด้านหลังของเขาหรือเปล่านะครับ ก็เป็นครั้งแรกครับที่ให้ภรรยาขับรถให้นั่งนะ เดี๋ยวผมก็จะให้ข้อมูลเขาไปว่ารถคันนี้มีอะไรน่าสนใจ แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เขาได้ลองสัมผัสในส่วนของไฮบริดนะครับ ซึ่งเป็นไฮบริดพัดด้วย แล้วผมก็ออกตัวล้อฟรีไปเลยว่าไฮบริดตัวเนี้ย ณวันนี้เป็นไฮบริดที่ดีที่สุดในตลาดรถยนต์ของเมืองไทยก็ว่าได้ เพราะว่า เอ่อเขาไม่สูญเสียพลังงานเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญแบตเตอรี่ที่เขามีสะสมอยู่นะครับ ที่ใช้ขับเคลื่อนในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะทำระยะทางได้ ร่วมๆหนึ่งร้อยกิโลเมตรเลยนะอันเนี้ยที่ถือว่าเป็นไฮไลท์จุดเด่นนะฮะ ก่อนที่จะถึง feeling การขับขี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายภรรยาก่อนแต่ว่าอย่างนี้อรรถประโยชน์ของรถคันนี้นะ ถึงแม้ว่าเป็นรถเล็กนะฮะด้านหลังก็จะเห็นตัวเล็กผมเนี่ย นั่งสบายๆเลยกว้างใหญ่นะครับ มีช่องแอร์มีต่างๆนานาให้นะ แล้วก็นี่คุณผู้ชม การใช้งานหน้าจอต่างๆนะครับ จะเห็นในเรื่องการเชื่อมต่อโทรศัพท์ Apple CarPlay Android Auto ตรงนี้นะฮะ ก็ มีสามารถเชื่อมต่อได้นะ ดูหนังฟังเพลงนะครับ ดูหนังอาจจะไม่ได้ คุณอาจจะต้องไปปลดระบบหรือปลดล็อกอะไรก่อนตรงนี้นะ แต่ฟังเพลงเนี่ยสามารถ ใช้ตัวโทรศัพท์เราเนี่ยนะครับ เป็น ตัวส่งข้อมูลนะฮะแล้วก็มาเล่นเสียงมา ใช้เสียงผ่านตัวรถเอานะครับผมวันนี้นะครับสำหรับ เอ็ม จี สาม เองเนี่ยนะฮะจริงๆผมก็คุ้นชินอยู่ละแต่ภรรยาเพิ่งเคยเพิ่งเคยสัมผัส ก็จะบอกเขาว่าตอนนี้ที่เขาขับอยู่ก็หลายสิบกิโลแล้วนะเดินทางจากอัมพวากำลังเข้ากรุงเทพนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าแรงม้าแน่นอนว่ารถที่เขาใช้อยู่นะตัวนี้มันจะแรงกว่าเกือบเกือบเท่าตัวเลยซึ่ง ในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองก็ประหยัดขึ้นกว่า รถที่เขาใช้อยู่ประจำเนี่ยพอสมควรนะณวันนี้เราใช้ตัวเลขอยู่นะครับขับแบบ เร็วบ้างรถติด ยาวๆเลย นะฮะแต่ก็สลับกับช่วงเร็วบ้างนะแต่ส่วนใหญ่จะเจอรถติดซะมากกว่าใช้เบรกค่อนข้างจะบ่อยนะครับโหมดการขับขี่ตอนนี้ เป็น normal นะฮะเดี๋ยวผมจะลองกดเล่นดูนะก็ณวันนี้ เอ็ม จี สาม ไม่ได้ไปลง detail เหมือน เอ็ม จี สี่ ที่ไปปรับ ในส่วนของคันเร่งปรับในส่วนของน้ำหนักพวงมาลัยนะฮะปรับในส่วนของ detail อื่นๆได้ไม่เขาล็อกไว้สามโหมดนะครับมี normal มีตัวของ eco แล้วก็มีตัวของ sport แต่ตอนนี้ ภรรยาผมใช้เป็น normal อยู่นะครับซึ่ง ในตอนนี้ก็ยังไม่ได้เสริมเข้าไปว่า ในการ regen ไฟกลับเนี่ยไอ้ curtain mode ต่างๆที่ เอ็ม จี เคยใช้ระบบต่างๆเหล่านี้มาในวันนี้ก็ยังมีแต่ว่าต้องเข้าไปรื้อในหน้าจอที่มันอยู่ลึกพอสมควรแล้วตอนนี้เราเดินทางกันละเราขับขี่กันแล้วนะครับเราใช้รถกันแล้วเนี่ยนะก็ คงไม่จอดแล้วก็มานั่งปรับนั่งเปลี่ยนฟีเจอร์ต่างๆหรือ setup รถนะครับตอนนี้ก็ใช้เพียงแค่โหมดการขับขี่สามโหมดที่เขาจะได้สัมผัสนะแต่ว่า ในเรื่องของ เอ ดี เอ เอส ในเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีความปลอดภัย Blind Spot Adaptive Cruise Control Lane Keep Lane Departure อะไรพวกนี้ตอนนี้มันฝังไว้อยู่แล้วแต่ว่า เอ ดี เอ เอส คงไม่ได้เปิดให้เขาใช้นะฮะก็ให้เขาใช้ขับตาม รูปแบบธรรมดานะครับ แต่สิ่งที่แน่นอนความ firm ของตัว รถเนี่ยมันจะ firm ขึ้น ช่วงล่างนะครับข้างในมาผสานข้างหลังที่เป็น torsion ตัวปีกนกเป็นอลูมิเนียมแล้วนะซึ่ง ในส่วนปีกนกอลูมิเนียมส่วนใหญ่จะอยู่ในรถแข่งนะฮะก็เอา feeling ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมา อัปเกรดใส่ตัวของ เอ็ม จี สาม ตัว Hybrid Plus ใหม่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอก อุปกรณ์อำนวยความสะดวกค่อนข้างจะเยอะไอ้เรื่องคำสั่งเสียงก็ยังไม่ได้ให้เขา เล่นในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆเหล่านั้นนะฮะตอนนี้ให้เขาโฟกัสในเรื่องการขับขี่เพียงอย่างเดียวนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่า เท้าเขา มือเขาการควบคุมรถของเขาเนี่ย เขาจะมีคอมเมนต์ยังไงบ้างนะครับกับตัวของ อ่า Hybrid Plus ใน เอ็ม จี สาม นี้นะ แต่หนึ่งเนี่ยเขาเขาสัมผัสว่ามันมันมันแรงขึ้นแน่ๆก็ให้เดี๋ยวเขาให้เขา ขับไปยาวๆครับผมจะได้มีเวลาแอบนอนบ้างแล้วเดี๋ยวอย่างนี้ เอ่อร้อยกว่าโลที่ว่านะครับที่อยู่ที่เขาทำหน้าที่อยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยก็เดี๋ยว เอ่อฟังบทสรุปจากเขานิดนึงว่าสิ่งที่เขาสัมผัสใน เอ็ม จี สาม Hybrid Plus จะเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้ผมจะให้สมาธิกับเขาขับขี่ไปก่อนและผมกับลูกก็จะใช้สมาธิในการนอนและเริ่มง่วงแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึงนะครับว่า เอ่อทริป ป้ายยาของผมเนี่ยนะกับ New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus เนี่ยจะคลิกกับเขามากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาสัมผัส กับครั้งแรกที่เขาได้ลองตัวระบบ ขุมพลังไฮบริดจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวให้เขาโฟกัสในเรื่องการขับขี่ไปก่อนให้เขามีสมาธิกับเส้นทางให้เขามีสมาธิกับถนนไปก่อนแล้วกันนะครับ ใจเรา นอนกันดีกว่านะ สบายแล้วเราได้พักผ่อนแล้ว เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวไปสรุปเรื่องราวทั้งหมดนะครับของการเดินทางในครั้งนี้ กับ New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ทริปป้ายยาให้ภรรยาครับเดี๋ยวไปว่ากันครับบทสรุปทั้งหมดของเรื่องราวการเดินทางในครั้งนี้ครับ สรุปทริปนี้ครับทริปป้ายยาเมียกับ New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus แล้วนะฮะที่ใช้การเดินทางรวมๆแล้วเนี่ยสามร้อยกว่ากิโลเมตรเลยนะฮะกรุงเทพไปที่สมุทรสงครามแล้วก็กลับมากรุงเทพใหม่ ถามว่าป้ายยาสำเร็จไหม อย่างนี้ตอนแรกผมไม่ได้บอกราคาเขาครับว่าราคาของรถคันนี้ที่เขาขับกลับมาให้เนี่ยราคาเท่าไหร่ก็พอบอกราคาไปตาลุกเหมือนนะฮะเริ่มต้น ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไปจบที่รุ่นท็อปเนี่ยที่เอามามา test เนี่ยนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเขาชอบนะเรื่องการตอบโจทย์ในเรื่องความประหยัดในเรื่อง อี วี Mode ที่คุมได้ง่ายๆบอกเขาว่าใช้ อี วี ได้ตั้งร้อยโลเนี่ยบอกโหไปทำงานไปกลับนี่แทบจะไม่ต้องใช้น้ำมัน ตัวอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่บนหน้าจอก็ใช้งานง่ายนะระบบความปลอดภัยเขาชอบเพราะว่า บ่อยครั้งที่เขาจะเดินทางไปกับลูกผมนะครับตัวนี้เนี่ยเตือนออกนอกเลนตัดกำลัง จากหน้ารถคันหน้า Adaptive Cruise Control ต่างๆนานา happy เลยแต่ที่เขา พูดถึงในเรื่องของ segment ของรถที่อยากจะขยายอยากจะขยับขึ้นไปอีกหนึ่งคลาสก็ถือว่าเป็นคำตอบหลักที่เราก็เถียงไม่ออกเหมือนกันนะฮะ ตัวลูกสาวเนี่ยชอบชอบรถซิ่งชอบรถเร็วเวลาผมขับเนี่ยจะยุให้ผมขับซิ่งซิ่งตลอดนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ค่อยคอยตามเขาเท่าไหร่นักแต่พอครั้งเนี้ยมีบางครั้งที่ต้องใช้ความเร็วเขาชื่นชอบครับก็หวือหวาดีสำหรับเขานะฮะก็ตรงนี้ฮะเป็นทั้งหมดแต่สำหรับผมแล้ว อย่างนี้ในเรื่องของแคมเปญในเรื่องของราคาก็ล่อใจนะ แปดพันแปดร้อย ในเรื่องเงินดาวหรือจะเลือกผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยก็ และตัวรถ หกแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทที่เป็นตัวท็อปเนี่ยในราคาตรงนี้นี่ถือว่าของที่ให้มาครบ เอ ดัส ทำงานได้ดีระบบไฮบริดน้ำมันหนึ่งถังถังหนึ่งอ่ะสามสิบแปด สามสิบเก้า ลิตรเท่านั้นนะฮะแต่วิ่งเนี่ยใช้งานจริงอ่ะผมกล้าพูดได้เลยว่าประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลทำได้แน่ๆต่อการใช้งานหนึ่งถังของระบบไฮบริดของเขาอะนะช่วงล่าง feeling โอเค แต่อาจจะไม่ได้อย่างของผมนะฮะครอบครัวมีพ่อแม่ลูกอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้นัก ถ้าเป็นแฟนกันคู่รักนะฮะนักศึกษาจบใหม่นะครับหรือที่ชอบใช้รถในเมืองนะครับที่ชอบความคล่องตัว ผมว่า เอ็ม จี สาม Hybrid Plus เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบให้คุณได้แบบว่า ไม่คะไม่เขินเรียกได้ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยก็ลองไปดูนะฮะ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus รถ เล็กที่เป็นไฮบริดรุ่นล่าสุด ขายจากอังกฤษก่อนนะจีนแล้วก็มาไทย
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า
พบมวลอากาศขนาดใหญ่
เดินหน้าออกไปเจอพลังที่ยิ่งใหญ่ แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่งสะท้อนตัวตน
ถึงหอตรวจการพายุผ่านไปแล้ว
Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ทนสู้ไม่ถอย พร้อมพุ่งใส่ทุกอุปสรรค ลุยให้สุดแบบไม่กลัวใครนิสสันนาวาร่าใหม่ทนพร้อมลุย
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
สนับสนุนโดย Mazda ฟอร์ด เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เรามากระตุ้นตลาดรถยนต์กันหน่อยนะครับแหมช่วงนี้ปีนี้นะครับก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับตลาดรถยนต์บ้านเรามีโปรโมชั่นที่น่าสนใจมาฝากหลายรายการเลยครับเริ่มกันที่ ฟอร์ด นะครับ ฟอร์ด จัดโปรยิ้มกว้างนะครับอันนี้สำหรับเกษตรกรไทยโดยเฉพาะเลยครับเพราะว่าดาวแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ฟอร์ด ประเทศไทยเปิดตัวแคมเปญโปรยิ้มกว้างด้วยเงื่อนไขการชำระค่างวดที่ยืดหยุ่นและออกแบบมาเพื่อสอดรับกับรอบฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรและการจัดการสภาพคล่องของครัวเรือนลูกค้าเกษตรกรที่สนใจซื้อรถ ฟอร์ด ทุกรุ่นอาทิ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส กระบะสี่ประตูยกสูง Ford Ranger Wildtrak วี หก Ford Ranger Sport กระบะสี่ประตูขับเคลื่อนสี่ล้อรวมถึง Ford ทุกรุ่นสามารถร่วมแคมเปญสินเชื่อพิเศษเลือกชำระค่างวดล่วงหน้าได้แบบสามเดือนหกเดือนหรือสิบสองเดือนดาวเริ่มต้นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสูงสุดแปดสิบสี่เดือนพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีและการรับประกันคุณภาพรถใหม่จากโรงงานห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรตั้งแต่วันนี้ยาวๆไปจนถึงสิ้นปีนะครับสามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซูซูกิก็จัดโปรหนักให้กับรุ่น Celerio นะครับเป็นรถอีโคคาร์ของเขาเนี่ยนะครับผ่อนเดือนละ สามพันสามร้อย ไหวไหมครับบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจัดแคมเปญสุดร้อนแรงแห่งปีผ่อนหนักทำไมจัดไปคนละครึ่งให้กับผู้ที่สนใจเป็นเจ้าของ SUZUKI CELERIO รถยนต์นั่งขนาดเล็กเครื่องยนต์หนึ่งลิตรประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทและรุ่นท็อปเป็นรุ่น จี แอล ยู พี ซี วี ที นะครับเกียร์อัตโนมัติราคาจำหน่ายเพียง สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทโดยครั้งนี้เป็นครั้งแรกของการจัดแคมเปญช่วยผ่อนสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนานสูงสุด ยี่สิบ เดือนหรือสามารถเลือกอีกหนึ่งโปรโมชั่นยอดนิยมคือผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนเพียงเดือนละ สามพันสามร้อยสอง บาทพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีหนึ่งปีและบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นระยะเวลา สาม ปีสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศโปรโมชั่นพิเศษนี้มีจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้ 2568 เอ็กซ์เผิง ประเทศไทยก็จัดงานใหญ่เหมือนกันนะครับ เอ็กซ์เผิง Roadshow สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็นำรถไฟฟ้าของเขามาโชว์ แล้วก็จัดโปรโมชั่นพิเศษด้วย เอ็กซ์เผิง ประเทศไทยจัดงานใหญ่ เอ็กซ์เผิง Roadshow สองพันยี่สิบห้า ให้ผู้สนใจได้สัมผัสอนาคตแห่ง เอ ไอ Mobility กับ เอ็กซ์เผิง จี หก และ เอ็กซ์ เก้า พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษ ในรุ่น จี หก นั้นให้ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หกสิบ เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน สาม ปี และฟรี Wallbox Charger พร้อมติดตั้ง ส่วนรุ่น เอ็กซ์ เก้า Smart Coupe เอ็ม พี วี นั้น ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี ฟรี Wallbox Charger พร้อมติดตั้ง และรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่ เอช วี และมอเตอร์ขับเคลื่อนนาน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร รับประกันคุณภาพสินค้า ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน ห้า ปี งาน เอ็กซ์เผิง Roadshow สองพันยี่สิบห้า นี้จะจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าชั้นนำในกรุงเทพมหานครตลอดช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยนะครับ ก็เปิดแผนสำหรับการทำกิจกรรมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้นะครับ แน่นอนครับสำหรับงาน Car of the Year ปีนี้มาตรฐานสูงขึ้นแน่นอนครับ สมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสุรศักดิ์จรินทอง นายกสมาคมเป็นประธานและได้เปิดแผนการทำงานปีที่สอง ซึ่งมุ่งยกระดับความเข้มข้นของทุกกิจกรรมขึ้นจากปีที่ผ่านมาให้สอดคล้องกับบริบทการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมยานยนต์ พร้อมเดินหน้าจัดงานรถยนต์และรถจักรยานยนต์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรืองาน Thailand Car of the Year Thailand อี วี of the Year และ Thailand Motorcycle of the Year สองพันยี่สิบห้า ภายใต้มาตรฐานการจัดงานระดับสากล และกิจกรรมอื่นๆ โดยทุกกิจกรรมล้วนยึดผลประโยชน์ที่ทางสมาคมและสมาชิกของสมาคมจะได้รับผ่านทางกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ อันหลากหลายเพื่อเสริมแกร่งทักษะวิชาชีพสื่อมวลชนสายยานยนต์และส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย พร้อมกันนี้ได้ขอบคุณสมาชิกสมาคมที่เข้าร่วมประชุมอย่างคับคั่งและให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่สมาคมจัดขึ้นมาโดยตลอด นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับ เช่นเคยครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ไปกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับใหม่ Isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
รู้ก่อนขับกับอีซูซุตอน ขับรถให้ปลอดภัยในช่วงหน้าฝน หลังจากที่ประเทศไทยได้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ ปรากฏว่ามีฝนตกชุกและต่อเนื่องกระจายไปทั่วประเทศ แน่นอนว่าย่อมทำให้การขับขี่รถยนต์ก็สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ จึงมีข้อแนะนำการขับรถให้ปลอดภัยในช่วงหน้าฝนมาฝากกันครับ ลดความเร็วของรถ เมื่อฝนเริ่มตกใหม่ๆ ควรลดความเร็วของรถให้ช้าลง เพราะเม็ดฝนจะรวมตัวกับฝุ่น หรือเศษดินบนผิวจราจร กลายเป็นโคลนลื่นๆ ทำให้รถเสียอาการและหมุนได้ง่าย ควรเว้นระยะคันหน้าให้มากกว่าเดิม เพราะฝนตกถนนจะลื่นกว่าปกติ หากเกิดเหตุฉุกเฉินด้านหน้าจะได้มีระยะเบรกที่ปลอดภัย และหยุดรถได้ทันท่วงที ใช้สัญญาณไฟให้เหมาะสม เมื่อเกิดฝนตกควรใช้สัญญาณไฟให้เหมาะสม ด้วยการเปิดไฟหน้ารถ เพื่อให้รถคันอื่นสังเกตเห็น หากฝนตกหนักมากๆ สามารถเปิดไฟตัดหมอกหน้าหลังรวมด้วยได้ แต่ไม่ควรเปิดในขณะที่ไม่มีฝนตก หรือฝนปรอยๆ เพราะนอกจากจะผิดกฎหมายแล้ว ยังแยงตาผู้อื่นที่ใช้ทางสัญจรเดียวกันอีกด้วย ใช้สัญญาณไฟเลี้ยวทุกครั้งเมื่อต้องเปลี่ยนช่องทาง และงดเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินในขณะที่รถของคุณเคลื่อนที่ ควรเปิดไฟฉุกเฉินเฉพาะในขณะที่รถจอดเสีย หรือจอดกีดขวางบนเส้นทางจราจรเท่านั้น ระมัดระวังการใช้เบรก หากจำเป็นต้องเหยียบเบรกในขณะฝนตก การเหยียบเบรกแรงๆบนถนนที่เต็มไปด้วยน้ำ อาจจะทำให้รถของคุณเสียหลักได้ง่ายกว่าถนนที่แห้ง โดยเฉพาะรถยนต์ปิกอัพที่ด้านหน้าจะหนักกว่าด้านหลัง ยิ่งเสียหลักหมุนได้ง่ายกว่ารถยนต์ประเภทอื่นๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงควรเว้นระยะห่างระหว่างรถคันหน้าให้มากขึ้น เพราะเมื่อต้องเบรกจะได้ค่อยๆเหยียบเบรกให้รถชะลอตัวลง และรถไม่เสียอาการจนเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง ระวังน้ำท่วมขัง เลี่ยงการขับรถลุยจุดน้ำขังด้วยความเร็วสูง อาจทำให้รถเกิดอาการเหินน้ำ จนรถเสียหลักและควบคุมรถไม่ได้ นอกจากนี้การลดความเร็วในขณะผ่านจุดน้ำท่วมขัง จะไม่ทำให้น้ำกระเซ็นไปโดนรถผู้อื่น รวมถึงคนบนทางเท้าอีกด้วย หากทางข้างหน้ามีน้ำท่วมขังสูง ถ้าสามารถหลีกเลี่ยงได้ควรเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่น แต่หากจำเป็นที่จะต้องไปเส้นทางที่มีน้ำท่วมสูง ก็จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ และมีเทคนิคในการขับรถฝ่าน้ำท่วมสูง ซึ่งรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ จะได้นำวิธีการมานำเสนอให้ทราบในโอกาสต่อไป ที่สำคัญมาก ควรจดจ่ออยู่กับการขับขี่ ไม่ควรละสายตาจากถนนโดยไม่จำเป็น เพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันย่อมเกิดได้มากขึ้นในขณะที่ฝนตก เมื่อเกิดสถานการณ์คับขัน จะได้หลบเลี่ยงได้ทันท่วงที ข้อแนะนำสุดท้าย ไม่ควรจอดรถใต้ต้นไม้ เพราะฤดูฝนอาจจะมีพายุลมแรง ต้นไม้อาจจะหักหรือโค่นล้มมาโดนรถจนเกิดความเสียหายได้ ฝนตกทุกครั้งควรลดความเร็วลง ลดความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุทั้งต่อตัวเรา และผู้อื่นที่ใช้ทางสัญจรเดียวกันได้เป็นอย่างมาก รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ จะได้นำข้อมูลดีๆ ของการดูแลและการใช้รถยนต์มาให้ทราบกันในตอนต่อๆไปครับ
ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับกลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ครับทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มทางททบห้ากดห้าครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับขอขอบคุณทางโชว์รูม Mazda Albatross รามอินทรากมสองสำหรับสถานที่ในการถ่ายทำครับลากันตรงนี้ครับผมสวัสดีครับ